ช่อง หาช่อง หาช่อง ขึ้น แล้วปั่นเอง เรียบร้อย โอ้โห พยายามหาช่องนะ ผมรู้สึกว่าแผนเขาเนี่ยปล่อยช่องให้เราเยอะ ว้าว เรียบร้อย นี่ไงสูตรอะไรไม่รู้นะครับ ลองกันได้นะครับ ผมใช้ไปเรื่อยเลยนะนี่ ก็ สำหรับแผนเขาอะนะ ผมรู้สึกว่าช่องมันเยอะนะ ก็ลองส่งดู เรียบร้อยเลยนะครับ อืม แต่อย่าเพิ่งดีใจขอสามลูกนะครับ ผมค่อยดีใจ ฮึบ เอาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ฮึบ ฮึบ ว้าไปไหนวะเนี่ย แมสซี่ไป ไปขึ้น แมสซี่ว่าง ขึ้น โอ้โห นิดเดียวนะ ถ้าส่งไวกว่านี้เรามีโอกาสได้นะครับทุกคน สวยเลย อึ๊บ เอาแล้ว มันหลุดมาแล้ว มันหลุดมาแล้ว จึ๊บ เคลียร์ไป คืนหลังก่อน แมสซี่ สวย เรียบร้อย ตามสูตร หลุดล้ำหน้าเปล่าวะ ถ้าไม่ล้ำสวยเลยนะ ดูไว้ทุกคน ฟิป เฮ้ย เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เห็นอะไรหรือยังครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึง ดี สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ ก็เดินทางมาถึง ดี สาม แล้วนะทุกคน ก็เดินมาด้วยทีมนี้ทุกตานะครับ ทุกอาจจะไม่เชื่อใช่ไหม ผมมีภาพประกอบให้ สาม สอง หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นภาพหรือยัง อาจจะมีไม่ครบทุกตานะครับ แต่ว่าบางตั้งแต่ ดี หก เนี่ยมันก็สามตาสี่ตาก็ชนะขึ้นขึ้นแล้ว รูปก็อาจจะไม่ครบมากนะครับ เมมจะเต็ม เออ ซูมดูหน้าโรนัลโดได้เลยนะครับ เป็นทีมนี้จริงๆ อืม ทีมเราก็ประมาณนี้อยู่นะครับ สำรองก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อตัวโหดๆเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ก็เล่น สำหรับงบน้อยแล้วกัน เหรียญน้อย เออ เหรียญน้อยก็เล่นทีมนี้ไปก่อนก็ได้เนี่ย หน้าทีมนี้เลย จัดไปเลยครับทุกคน โค้ชก็คนนี้เลยนะครับ เน้นเป็นทาง Quick Counter นะ แปดสิบห้า ได้อยู่ อืม ก็พร้อมแล้วก็ไปลุย ดี สาม ของเรากันต่อเลยดีกว่า Let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็มาตึงอยู่นะ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ สายฟรีไม่มีเอ้ยไม่มีตัวเนี่ยครับ ก็จัดตามผมได้เลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตั้งแต่ ดี สิบ เนี่ย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ใช้ทีมนี้ได้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะหัวตั้งหัวตกเล่นได้ตลอดนะ ผมลองมาแล้ว ผมก็จัดทีมนี้มาทุกตานะครับ อาจจะต้องเล่นให้เข้ามือกันหน่อยนะ ก็ไม่เล่นยากนะครับ ตัวที่โหดที่สุดนะสำหรับผมนะ จูเนียร์ครับ โคตรโหด ผมบอกเลย มันพิ้ว มันพิ้วจัดอะเออ ปั่นโหด ก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับสายโหม่งก็มีฮาแลนด์กับโดมาก็ได้นะ โอ้ตอนนี้เป้หัวตั้งเลยนะ เป้อาจจะโหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าวิ่งหลุดเร็วแน่นอน ไปดูทีมตรงข้ามมันก่อนเลยก็ได้นะครับทุกคน ปั๊บ อุ้ย นี่ไง โอ้โหกระแทกผมซะแรงอย่างนี้สู้ยังไงเนี่ย ก็ วัดกันไปเลยนะครับถ้าเราชนะตอนนี้ก็เดี๋ยวไว้พูด ตอนท้ายคลิปแล้วกันพูดต้นคลิปไม่ค่อยดีนะครับลางมันจะเสียนะครับก็อย่าไปหวั่นอะไรนักหนานะครับทุกคนก็ชิวๆเออคิดมากก็ดูจากรูปแบบแล้วน่าจะเป็นสายเปิดโหม่งนะต้องระวัง นอยเออร์เราชอบขึ้นสูง ไม่เป็นไรลุยเลยอย่าไปคิดเยอะทุกคนเล่นให้สนุก let's go เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทีมเขาก็ตึงไม่เบานะครับเดี๋ยวเปิดเสียงเกมเร่งเสียงบอลให้ก่อนมา ก็ใครได้เปิดก่อนครับเนี่ยมาดูกันฮึบโอ้เขาเปิดก่อนนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยถอยมาก่อนแล้วกันเอ็มบัปเป้ อาจต้องเมมหน่อยนะครับอาจจะโดนได้นะครับเพราะว่าทีมเขาก็ตึงเอาเรื่องนะ อืม เปิดมานี่เลยเหรอ ฮึบ ว่าง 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 เปิดข้ามโลกา ไม่หม่งเอง เพราะว่าหม่งไม่เป็น เออมันหม่งไม่เป็นนะผมเลยไม่ไม่โขกเองมันโขกไม่ได้อาจจะส่งก่อน โอ้เปิดมาไกลยัง ฮึบค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับทุกคนก็ชิวๆพยายามเรียกสติเข้าไว้นะ อืมทีมเขามาอยู่หลังเราหมดเลยนะต้องระวังเลยเขาเล่นเล่นสูงจัดฮึบ สวย สวย สวยรอเพื่อน รอเพื่อน เข้าในได้ขึ้นหน้าได้ เข้ากลาง ลง อู้นิดเดียว สวยเป้ จูเนียร์ โอ้ล้ำหน้าว่ะ เป้อาจจะวิ่งวิ่งแล้วยิงเองได้นะจังหวะนี้ขอดูใหม่ปั๊บเออวิ่งไปข้างหน้าแล้วซัดเองได้นะครับแต่ผมติดส่งนะเมื่อกี้ไม่เป็นไร ติดส่งไปนิดนึงนะครับก็ชิวๆมา ปั๊บปั๊บผมยังดูแผนที่ไม่เก่งนะครับถ้าดูแมปเก่งๆอาจจะแบบเล่นพิ้วกว่านี้นะปั๊บผมไม่ค่อยดูหรอกแมปฮึบ โอเค ชิวๆระวังเขาหลุด เคลียร์ก่อนแล้วกันเยอะ ก็หาหาตัวว่างจูเนียร์หลุดปะ โรดี้ เปิดข้ามโลกา ฮึบ ไม่เป็นไรสวยละด็อกบาร์ โอ้ยเปิดผิดนั่นน่ะมีโอกาสโดนจัด ไหลไปไหลไป ถึงเดอะบอยปะสวยแล้วหมุนมาทีนึง เข้าใน โอ้ติดติดติดสวยแล้วสวยแล้ว ก็จังหวะจังหวะจบสกอร์มันไม่ได้นะเมื่อกี้สวยละ ปั๊บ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 เปิดขึ้นหน้าไป ปั๊บลงมาข้างล่าง ฮึบโอเคสวย ช่อง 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 หาช่องหาช่อง ขึ้นแล้วปั่นเอง เรียบร้อยโอ้โห ซัดสวยงามมากนะครับก็อาจจะเป็นพลังของเรานะแต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจนะคนบางคนอาจจะรีบดีใจไปหน่อยนะเพราะว่ามันลูกเดียวอยู่นะการันตีเนี่ยอย่างน้อยๆสามลูกนะครับเวลาเจอทีมตึงเอาให้ได้สามลูกแล้วค่อยยิ้มกันนะเออ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแบบผมเป็นสวนยับเลยนะโอ้ยบุกหนึ่งมาด้วยนะผมจะไม่กันนะครับเพราะว่าให้ปล่อยให้มันล้ำหน้านะ เวลาเขาขึ้นสูงเขาก็จะล้ำหน้านะมั้งนะคติอะไรของผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะเปิดเปิดโหม่งตามสตูดสตูดอะไรล่ะตามสูตรนะครับ โอเค ผ่านมากัน งัดข้ามโลกาแล้วเปิดเข้ามาฟันได้โคก เคลียร์ออกไป สวย สวย เปิดโหม่งมาอีก โคก ขึ้นไป หาช่องหาช่องเมสซี่หลุดปะสวยเมสซี่ อืมนิดเดียว โอ้โห แม่งเคลียร์มาข้างหน้าเลยนะทุกคน อืมเกือบโดนนะเจ้านี้เกือบโดนนะครับฮึบอ้าวไม่วิ่งอีกแล้วคืออะไรนี่ เคลียร์ก่อนแล้วกันนะโทษผมรู้สึกแปลกๆฮึบจูเนียร์หลุด โอ้โหเขาเคลียร์อย่างเดียวเลยนะจะจะมาหน้าโกเราให้ได้เลยนะ หาช่องหาช่องปั๊บเมสซี่วิ่ง โอ้โหเยอะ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 คนเยอะ ขออนุญาตเคลียร์มั่งแล้วกันนะ งัดข้ามโลกาโอ้ไม่ไอเป้ไม่วิ่งหรอ เรียบร้อยนะครับหมดครึ่งแรกไปโคตรมันนะสำหรับผมนะ ก็มันเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าเจอ ระดับนี้เจอทีมตึงนะครับก็ลุยกันต่อเลยแล้วกัน let's go ผมก็บุกไม่ค่อยเก่งนะจะคืนหลังก่อนพยายามหาช่องนะผมรู้สึกว่าแผนเขาเนี่ยปล่อยช่องให้เราเยอะ โว้ว เรียบร้อยนี่ไงสูตรอะไรไม่รู้นะครับลองกันได้นะครับผมใช้ไปเรื่อยเลยนะนี้ ก็ สำหรับแผนเขาอะนะผมรู้สึกว่าช่องมันเยอะนะก็ลองส่งดูเรียบร้อยเลยนะครับอือหือแต่อย่าเพิ่งดีใจขอสามลูกนะครับผมค่อยดีใจอึ๊บ เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน ฮึบฮึบ อ๋อฮะไปไหนวะน่ะ เมสซี่ไปไหลขึ้นเมสซี่ว่าง ขึ้นโอ้โหนิดเดียวนะถ้าส่งไวกว่านี้เรามีโอกาสได้นะครับทุกคนสวยเลยอึ๊บเอาแล้วมันหลุดมาแล้วมันหลุดมาแล้วจึ๊บ เคลียร์ไป คืนหลังก่อนเมสซี่ สวย เรียบร้อยตามสูตรหลุดล้ำหน้าเปล่าวะ ถ้าไม่ล้ำสวยเลยนะ ดูไว้ทุกคน ฟิบเฮ้ย อา อะไรอ่ะเฮ้ยอ่าขยี้ตากันหน่อยนะทุกคนไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมบอกผมดีอันนี้สูตรอย่างนี้หลุดนะครับจูเนียร์หลุด จูเนียร์หลุดอย่างนี้ส่งเป้แล้วเป้ปั่นโอ้โหจูเนียร์ต้องอีโก้นะเมื่อกี้ถ้าถ้าจูเนียร์อีโก้นะได้เลยนะเออ เอาเรื่องนะครับตอนนี้มันเอาเรื่องนะอย่างที่บอกเจอตึงมากนะครับแต่ขอเมมอีกลูกก่อนนะครับผมค่อยพัก แล้วงัดเปิดมง เรียบร้อย สามลูกนะครับ ตามที่เราหวังไว้แล้วอย่าเพิ่งแอคนะเดี๋ยวโดนสวน ก็ให้ทุกคนไปดูทีมเขาอีกทีนึงนะครับ เพื่อตัดสินใจ เอ้าเฮ้ยกดออกเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งกดออกสิ เอ้าทุกคน โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ก็ว่าจะให้ทุกคนแวะไปดูทีม ตัดสินกันเลยตรงนี้นะครับ เขากดออกกันเลยทีเดียวเลยนะเออก็เป็นบทพิสูจน์เลยนะว่า ดี สาม เนี่ยทีมเราก็พอเล่นได้อยู่นะ เออเอาเรื่องนะครับทุกคนอาจจะมีแพ้มีชนะบ้างนี่ไง เออ มีแพ้มีชนะบ้างเป็นธรรมดานะครับ เราก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่สู้ ปั๊บเออผมก็แพ้ไปสองตามั่งตาที่แพ้ก็แพ้ยับอยู่นะ ก็ไหนมาดูกันก่อนมาดูทีมเมื่อกี้ก่อนทุกคนไม่เชื่อฮึบ โอ้ยนี่ไงก็อันนี้ก็เป็นประวัติการเล่นนะครับอาจจะแพ้ไปตาหนึ่งหกหนึ่งอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นไงวันนี้ โดนโดนยับเอาเรื่องนะคนนี้เล่น รู้สึกว่าเล่นโหดอยู่นะดูดิ โดนบิทเคอร์เลอร์ครับทุกคนโกผมมันรับไม่ไหว เอาเรื่อง ก็ประมาณนี้นะครับสกอร์เราก็ พอเล่นได้นะครับไปดูทีมเมื่อกี้กันก่อนโอ้โหดีสองนะก็ตึงอยู่นะแต่ว่าทีมเนี่ยโคตรตึงนะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับทีมที่เราเจอเมื่อกี้นะครับเขาก็กดออกกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับใคร <laughs> สายฟรีทั้งหลายนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับทีมเราสู้ไหวจริงๆดู จัดไปสามลูกครับทุกคนเมาเมามันมัน สำหรับคลิปนี้ก็ ยิ้มหวานนะครับเต็มอิ่มเออแล้วไปเจอกันคลิปหน้าตอนที่เราดีสองกันเลยทีเดียว อืม แล้วเจอกันนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังโคตรมันเลยครับตานี้เจอตึงของจริงสำหรับใครที่อยากตามนะครับอย่าลืมตามกันได้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย